你拍的给我的，走路到那个拜。啊，来，跟我来。我们吃饭干嘛？
回来再吃吧。
这里
这也是龙莲吗？
啊，
这是龙莲吗？
也是，让我们坐车回去了吧？我不想走路来了，在那里等着。我不知道车他是来那边还是来这边，反正应该还睡那边吧。几分了？
嗯？
几分了？
看不见一分。
一分。
嗯。
你 stop 一下，stop 你就关了。来，我 video 这里，然后要说话一下。แผนท่องเที่ยวตำบลนะ你在这里看我，然后你开我了吗？โอเคครับวันนี้วันที่ 9 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2560 นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านลินหลวง หมู่บ้านลินหลวงนี่ข้างนักเรียน หมู่บ้านลินหลวงนะครับ ตำบลนะอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เรามา ตั้งแต่ตี 5ตอนนี้8 โมงครับตอนนี้8 โมง 8 โมงเช้า อันนี้คือ แผนที่ท่องเที่ยว ตำบลเมืองนะนะครับ จะมีอยู่หนึ่งคือ ตอนนี้เราอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ใช่ตำบลเมืองนะ มันจะมีพระธาตุจอมแวะ แล้วก็ดอยนางนอน แล้วก็ถ้ำเชียงดาว แล้วก็สวนองุ่น นิสาชน อุทยานแห่งชาติผาแดง แล้วก็พระธาตุดอยมอนจิง แล้วก็บ่อน้ำร้อนโป่งอาง บ่อน้ำร้อนโป่งอางนะครับ แล้วก็สถานีพัฒนาเกษตรที่สูง ตามพระราชดำริห้วยแม่เก๋งนะครับ แล้วก็หนองน้ำอรุโนไทยนะครับ หนองน้ำอรุโนไทย这个大过这个丸汤หนองน้ำบ้านอรุโนไทยนะครับ แล้วก็น้ำตกสีสังวานอยู่ที่ นาหวาย นะครับ นาหวาย อันนี้ วัดข้ามเมืองนะ วัดนะ อันนี้บ่อน้ำร้อนโป่งอางคือเราผ่านมาแล้วโป่งอาง โอเคครับตามมาครับ 来这里。如果你按中间给它擦擦一下，按了吗？按这里。อันนี้ ตรงนั้นนะครับเป็นหนอง น้ำผุดนะครับ8 ปีปรากฏการณ์ธรรมชาติมี1 ครั้งนะครับณหนอง หมู่เฮ่อ หนองหมู่เฮ่อนะครับ1 ตุลาคมพุทธศักราช 2560 นะครับ มันเริ่มออกมา ศูนย์พัฒนาโครงการ หลวงหนองเขียว ที่นี่คือน้ำผุดนะครับ น้ำผุด 8 ปีออก1 ครั้งนะครับ วันนี้ มันเริ่มออกตั้งแต่วันที่1 เดือนตุลา วันที่1 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2560 สวยงามใช่ไหมครับ 跟我来。
这个中文叫玲珑湖。
玲珑湖是什么意思？啊？
玲就是玲，龙就是龙，福就是这个就是福。
等一下啊，几分了现在？
6分了。
6分了。
对。
OK，来这里，跟我来。
โอเค 你按下中间给它ชัดๆโอเค นี่นะครับ เป็นหนองน้ำธรรมชาติ 8 ปี จะผุดออกมา1ครั้ง ซึ่งตอนนี้เขาทำ ที่จุดถ่ายวิวชมวิวถ่ายรูปได้นะครับ เข้ามาเลย
哦，这个水可以看见下面。
ดูนะครับน้ำใสปิ้งเลยนะครับ น้ำใสปิ้งเลยเดี๋ยวให้ดู
哦，
นี่นะครับน้ำใสปิ้งเลย ใสมากสามารถเห็น ใต้น้ำเลย海底可以看见海底
海底。
海底นี่นะครับสวยงามมาก เป็นหนองน้ำที่มหัศจรรย์มากพิเศษมากน้ำที่พิเศษนะครับใครมาเห็นแล้วคือชื่นชอบ คือ8ปีจะผุดออกมา1ครั้ง อันนี้คือลงทุนที่มาชมน้ำที่นี่คือ ตื่นมาตี 5นั่งรถจากช้างเผือกเชียงใหม่มาเลยนะครับนี่ครับสวยงามน้ำใส น้ำก็นิ่งครับแบบธรรมชาติ คือน้ำผุออกมาแบบธรรมชาติ คือไม่มีที่มาใดๆเลย ฝนก็ไม่ตก ฝนไม่ตก แล้วน้ำมาจากไหนคิดดูครับ มันวิเศษยังไง มันวิเศษมากเลยนะครับนี่คือนักท่องเที่ยวครับมาจากเมืองจีน บ้านเกิดเมืองนั้นก็คืออังฮวย ทำงานอยู่ที่หางโจว ชอบเชียงใหม่มาเที่ยวเชียงใหม่นี่นักท่องเที่ยวคนนี้ ชื่อว่าน้ำฝน ชื่อไทยชื่อจีนชื่อว่าเฉินเหวินเว่น เป็นครูสอนภาษาจีนให้กับผมเอง รู้จักกันที่มหาวิทยาลัย แล้วเนื่องจากวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2560 นี้เขาก็จะกลับเมืองจีนแล้ว เลยพามาเที่ยวที่นี่ สวยงามครับที่นี่ธรรมชาติมาก ที่นี่คือ หมู่บ้าน ริน หลวงนะครับหมู่บ้านรินหลวง ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนที่นู่นคือด่านค่ายทหารนะครับ ชายแดน ทางโน้นคือเมืองนะนะครับ บ้านเมืองนะ ส่วนทางโน้นก็คือบ้านอรุโนไทยนั่นเอง นี่ เป็นไงบ้างครับ มาเที่ยวที่นี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกสวยสวยมาก
สวยมาก
สวยมาก
ครูจินเขาบอกว่าสวยมากครับ โอ้น้ำนี่นิ่งนิ่งเลยนะครับ น้ำนิ่งแบบมาก สวยจริงๆ
它是8年才来一次吗？
对，它是八年是来自，
它为什么8年？它水从哪里来呢？
它是下面来。
下面。
对，น้ำพุออกมาใต้ดินนะครับ กลางจุด
น้ำท่วม是什么意思？
น้ำกลาง下面ฮะ
น้ำท่วม什么意思？
น้ำท่วมก็คือ有个水来很多很多家，它就来海一样海啊。
那是因为下雨啊，所以它น้ำท่วม。
对，但是这个它自己出来。โอเคครับ
它自己从下面，下面有什么它出来？
มหัศจรรย์ เมืองนะนี่ครับแอดที่เมืองนะ โอเคครับ